สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel แพรวพราวกับน้องซันนะครับ ล่าสุดก็ถ่ายรูปคู่กันอวดโฉมผ้าครามสกลนครสุดอลังการ คืนกำไร FC แพรวพราวแสงทองเนี่ยจับมือซันวงศธรสร้างเซอร์ไพรส์บนเวทีด้วยชุดผ้าครามสกลนคร ดีไซน์สุดจึ้งนะครับ เป็นดีไซน์ลุคที่เข้ากับปัจจุบัน สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าทุกตัวเนี่ยแอดว่ามันมีความหมายของมันหมดนะฮะแล้วยิ่งเป็นชุดผ้าครามแบบนี้นะครับ เป็นจัดว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ แล้วก็คนใส่สวยหล่อด้วย ผ้าก็เลยส่งคน คนอะไรคนส่งชุด ชุดส่งคนใช่ไหมครับ คนส่งของไง <laughs> ไม่ใช่นะแพรวพราวแสงทองจับมือซันวงศธรสร้างเซอร์ไพรส์บนเวทีด้วยชุดผ้าครามสกลนคร ดีไซน์ดีมากๆเลยนะครับ จัดเต็มความอลังการเพื่อคืนกำไรให้กับแฟนคลับโดยเฉพาะงานนี้สวยหล่อสมมงตัวพ่อตัวแม่แฟนเพลง แห่กันชมสนั่นว่าชุดสวยสะกดสายตา และยกระดับผ้าไทยสู่ความอินเตอร์ได้อย่างน่าประทับใจนะ คนไม่ชอบเขาก็ยี้ใส่ เขาก็เบะปากใส่ อันนี้คือคนที่ไม่ชอบเขานะ แต่คนที่ชอบเขาก็มีเยอะ แล้วถามหน่อยว่าเป็นแพรวซันเนี่ยคือต้องไปแคร์กับคนที่ไม่ชอบหรือเปล่า ในเมื่อเลเวลของเราเนี่ยมันจะแต่งงานกันอยู่แล้วอะมันจะถึงพิธีการของมันอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีคนที่ไม่ชอบ และไอ้คนที่ไม่ชอบเนี่ยถามว่าพวกคุณมีประโยชน์อะไรกับแพรวกับซัน ถามหน่อย พวกคุณเอาเงินไปให้เขาหรือยังไง พวกคุณเจ็บมากไหมกับการที่เห็นเขาประสบความสำเร็จในชีวิต พวกคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันสะใจมากหรอ ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองและทุกคนก็มีดราม่าแตกต่างกันออกไปนะครับต่างคนต่างอยู่สิ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบเอาตัวเองให้รอดก่อน จะรวยล้นฟ้าจะมีเงินเยอะขนาดไหน แต่สุดท้ายไม่พ้นปัญหา ปัญหามันเกิดขึ้นจากมีแฟนคลับหลายคนที่ไม่ค่อยชอบ แล้วก็ทำลายศิลปิน ไม่ใช่แค่แพรวพราวกับซันอย่างเดียว บิ๊กเองก็โดน หลายคนก็โดน โดนกันหมดนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะจัดการยังไงล่ะ ให้มันแบบว่าคนเขาเข้าใจแล้ว คนเขาโอเคแล้ว จัดการยังไงล่ะ ก็จัดการให้มันถูกต้อง จัดการให้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถที่จะนำไปเป็นแบบอย่างได้ การที่จะเอาชีวิตเราหรือจะเอาตัวเราอะมาเป็นแบบอย่างให้คนอื่นน่ะ จริงๆไอ้ดิวมองว่าบางกลุ่มเขาก็ทำเป็นองค์กร เพื่อเหมือนกับช่วยเหลือนะครับ แล้วก็มีคนที่มี mindset ดีเนี่ยออกมาพูดออกมาคอยที่จะทำงานและให้กำลังใจสำหรับคนที่ ไม่มีความมั่นใจเลยด้อยค่าตัวเองนะครับ นอกจากด้อยค่าตัวเองแล้วก็ยังคิดที่จะอยากมาร่วมวง แอดดิวมองว่าปีใหม่นี้นะครับ ปีใหม่ที่จะถึงเนี่ย เขาต้องรับสมัครงานอีกหลายคน แต่ไม่รู้ว่า จะมีวงไหนบ้างนะ แต่มันต้องมีแล้วล่ะ เพราะว่าบางคน ขอกลับบ้าน ขอลากลับบ้าน ขอนู่นนี่นั่นนะครับ สารพัดนะ มีเงินโบนัส มี เรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ที่ต้องกลับไปเป็นเพราะเหตุผลต่างๆ อะไรก็ตามแต่นะครับ สุดท้ายแล้วการที่เราเป็นหัวหน้าเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจลูกน้องเนาะ แต่แพรวพราวกับซันเนี่ย เขาเข้าใจแต่อย่าลืมนะงานแต่ง ลูกน้องก็ต้องมานะครับ เป็นขวัญและกำลังใจให้กับคู่บ่าวสาว เพื่อจะได้แบบว่าชีวิตนะครับ สักครั้งหนึ่งถ่ายรูปหมู่ถ่ายกับหัวหน้า ถ่ายกับซันกับแพร เพราะว่ายุคนี้มันเปลี่ยนไป นี่คือยุคปัจจุบัน นี่คือคนปัจจุบัน และน้องซันคือคนใหม่ของแพรวพราว การเริ่มต้นใหม่คือสิ่งที่ดีนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องไปจมปักอยู่กับสิ่งเดิมๆ แล้วก็มายึดติด เอามาพูดไม่จบพูดอยู่นั่นแหละ นอกจากว่าเขาเป็นประเด็นด้วยกัน หรือมีคนใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ดิวก็จะคอยที่จะปกป้อง แล้วก็พูดให้มันเป็นสิ่งที่เป็นความเป็นจริง ก็คือเคยสัญญากับ พ่อแม่พี่น้องไว้นะว่าถ้าเกิดว่า แพรวพราวเป็นอะไรไปหรือโดนข่าวที่ไม่ดียังไงเดี๋ยวแอดดิวจะออกมาปกป้องแล้วก็ทำทุกอย่างให้ผิดมันเป็นถูกให้ได้นะครับ เราสามารถที่จะช่วยกันแก้ไข แล้วก็ปมในเรื่องราวต่างๆได้อย่างดี เพราะเราติดตามสตอรี่ของเขา ดูเนื้อหา ดูการ ใช้ชีวิตแบบมีน้ำหนักของเขาว่ามันไปได้ขนาดไหน เราจะคอยเตือนคอยพูดกันในฐานะที่เรารู้จักกันเป็น คนที่คอยดูแลมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะเข้าใจตรงนี้ด้วยนะสำหรับ ชุดนะครับ ก็เป็นอะไรที่ยกระดับสายตาของคน ทั่วๆไปที่เข้ามารับชมนะฮะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็อยากให้รักษาสิ่งดีๆแบบนี้ไว้ แล้วก็เป็นชุดที่ใส่แล้วสง่างาม ใส่แล้วเสริมบุคลิกภาพที่ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการยกระดับผ้าไทยสู่ความอินเตอร์ได้อย่างสำเร็จแล้วก็น่าประทับใจนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าหล่อสวย สมมงตัวแม่ตัวพ่อนะครับ เป็นการจัดเต็มความอลังการเพื่อคืนกำไรให้กับแฟนคลับด้วยนะ นี่ก็ถือว่า เป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ หรือยังไงครับ เป็นการสร้างเซอร์ไพรส์แต่ก็ไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าเราเห็นชุดแล้ว แต่ของจริงอาจจะมีแบบปักเลื่อมหรืออะไรที่มันเติมเข้าไปอีกนะ เพราะว่านี่คือยังไม่วันจริง ถ้าวันจริงอาจจะงามกว่านี้นะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องมีแบบดีไซน์อะไรต่างๆเข้าไปด้วยนะ โดยเฉพาะดีไซเนอร์ไทยที่เก่งที่สุดนะครับยังไงก็เอามาฝากทุกๆท่านละกันนะครับ สวัสดีครับ